สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 459 ผู้บำเพ็ญหมวกฟางปรากฏตัว เขตปกครองผนึกสมุทรมณฑลบังคับจำนน ท้องฟ้าสีครามแสงอาทิตย์เจิดจ้าพื้นดินที่ราบเหมือนประกอบจากจุดสีต่างๆขนาดเล็กๆใหญ่ๆเข้าด้วยกันดูแล้วสีสันพร่างพรายเหมือนภาพวาดภาพหนึ่งงดงามยิ่งนัก และเมื่อมองให้ละเอียดก็จะเห็นจุดที่ปกคลุมบนที่ราบเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเสื้อผ้ามากมายชุดหญิงชายเด็กคนแก่รูปแบบต่างๆมีครบถ้วนแล้วยังมีของอย่างหมวกหรือถุงมืออีกมากมายด้วย ที่นี่เป็นดินแดนของเผ่าอาภรณ์ ประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็จะเห็นเสื้อเด็กมากมายลอยขึ้นจากพื้นสู่ท้องฟ้าต่างโผทะยานเล่นสนุกกันเป็นกลุ่มในท้องฟ้าลอยไปลอยมาสงบสุขทั่วทุกแห่งหนงดงามยิ่งนัก แต่ไม่นานนักในฟ้าดินที่งดงามและสงบสุขในความว่างเปล่าก็เกิดรอยแยกขึ้นทางหนึ่ง จากนั้นก็มีเสียงโอดโอยดังมาเสี้ยขณะต่อมาสีหนึ่งก็กลิ้งมาจากในนั้นเสียงกระแทกบนพื้นเสียงดังหลังจากกลิ้งกลุกๆมา 2-3 รอบหน้าก็คว่ำลงพื้น ทำให้เสื้อผ้ามากมายกระจายไปทั่วทั้งยังลอยขึ้นมา ศีรษะนั้นพยายามอย่างปรับทิศทางแต่เหมือนว่าจะอ่อนแอเกินไปทำไม่ได้ แต่ว่าเรื่องเล็กแค่นี้ไม่เป็นปัญหากับบิดาแห่งมรรคาสวรรค์อยู่แล้วศีรษะนี้แลบลิ้นออกมายันพื้นเอาไว้สุดแรงอาศัยแรงพลิกกลับมาเปลี่ยนมาตั้งตรงมองรอบๆอย่างแปลกประหลาด เผ่าอาภรณ์อย่างนั้นหรือ ศีรษะนี้ก็คือนายกองนั่นเอง ในเสี้ยวขณะที่เห็นเผ่าอาภรณ์ที่อยู่รอบๆนายกองในใจเกิดความตื่นเต้นยินดีเขารู้ว่าตัวเองกลับมายังเขตปกครองผนึกสมุทรสำเร็จแล้ว ที่เผ่าอาภรณ์ข้ายังมีสหายสนิทอีกคนด้วย นายกองพึมพำภายใต้การเหนี่ยวนำจากพลังที่ไกลๆมีถุงมือผู้หญิงข้างหนึ่งบินมาอย่างรวดเร็วแล้วกระโดดโลดเต้นอยู่รอบๆเขาบินไม่หยุดท่าทางเหมือนดีใจมาก นายกองหัวเราะฮ่าฮ่าจำได้ว่าถุงมือนี้ก็คือสหายสนิทของตัวเองกำลังจะพูดอะไรแต่เสี้ยวขณะต่อมาที่ไกลๆก็มีหมวกกลุ่มหนึ่งบินมาอย่างรวดเร็วพวกมันทำท่าเหมือนแย่งกันทำให้นายกองหน้าเปลี่ยนสี ดีที่สหายสนิทของเขารีบลอยไปทางหมวกกลุ่มนั้นไม่รู้ว่าระหว่างเผ่าอภรณ์พูดคุยกันอย่างไรหมวกกลุ่มนั้นหลังจากที่วนรอบนายกองอยู่ 2-3 รอบ ก็จากไปอย่างอาลัยอาวรณ์ มองหมวกจากไปไกลนายกองถอนหายใจโล่งมอกจากนั้นภายใต้การช่วยเหลือจากถุงมือก็ลอยขึ้นฟ้าหลังจากทอดสายตามองไปรอบๆสีหน้าก็ฉายแววได้ใจ ครั้งนี้ราบรื่นดีเหลือเกินฮ่าฮ่า ไม่รู้ว่าอาชิงน้อยเป็นอย่างไรบ้างเจ้าเด็กนั่นไม่ธรรมดาน่าจะไม่เป็นไรข้างงอกร่างให้เรียบร้อยที่นี่ก่อนค่อยว่ากัน นึกถึงตรงนี้นายกองก็พยายามเงยหน้ามองไปยังถุงมือที่กำผมของตัวเองเลียริมฝีปากเอ่ยเสียงต่ำทุ้ม โยโย่น้อยเผ่าอภรณ์ของพวกเจ้ามีอะไรอร่อยพาข้าไปลองหน่อยสินอกจากนี้มีที่ใดสนุกสนุกให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาบ้าง ถุงมือผู้หญิงได้ยินนิ้วชี้ยกขึ้นหลายครั้งคล้ายว่าพยักหน้านายกองที่ดวงตาทั้งสองวาววับเต็มไปด้วยความหวังเหาะเหินไกลออกไปเรื่อยๆหลายวันหลังจากนั้นห่างจากที่นี่ไปหลายมณฑลบนทะเลทรายผืนนั้นที่เรือเหาะสำนักเจ็ดเนตรโลหิตที่เคยเหินผ่านที่นี่แสงอาทิตย์ที่นี่ประดุจเปลวเพลิงพื้นดินไม่มีพืชพันธุ์ใดๆทั้งสิ้นมีเพียงคลื่นความร้อนเข้มข้นประดุจทะเลเพลิงบิดม้วนฟ้าดินตะลบวนไปทั่วทุกสารทิศ ทอดสายตามองไปทั่วทั้งทะเลทรายไม่เห็นเงาเผ่ามนุษย์แม้แต่ร่างเดียวมีเพียงปีศาจแสงที่กระพริบแสงท่ามกลางแสงอาทิตย์และเมืองหมอกของเผ่าคนขจรที่บางครั้งปรากฏขึ้นวับแวม หลังจากนั้นครู่หนึ่งบนท้องฟ้ามีเรือศึกเวทร้อยจ้างลำหนึ่งเหินพาดผ่านไปอย่างรวดเร็ว เรือศึกเหาะนี้มีรูปร่างเป็นวงรีลักษณะแปลกประหลาดอัศจรรย์นักมีใบเรือกึ่งโปร่งแสง10 กว่าคู่คล้ายดาบยาวแล้วก็ดูเหมือนปีกในขณะเดียวกันก็แผ่ประกายเย็นเยือกออกมาเรือทั้งลำเป็นสีม่วงดำส่วนหัวเรือมีภาพสัญลักษณ์ผีร้ายนั่นเป็นกายวิญญาณที่เกิดขึ้นจากการที่เพลิงพิฆาตสะกดวิญญาณไว้ในช่องเวทผสานไปในเรือศึกเวท ทุกอย่างนี้ทำให้เรือเวทลำนี้แผ่กลิ่นอายแก่นลมปราณวังสวรรค์ออกมา ตอนนี้ในห้องโดยสารเรือศึกเวทสวีชิงที่เปลี่ยนกลับมาเป็นหน้าตาอย่างเผ่ามนุษย์กำลังนั่งขัดสมาธิ เขาถูกส่งข้ามกลับมาเป็นวันที่3แล้วในตอนที่ปรากฏตัวขึ้นก็เป็นเหนือทะเลทรายแห่งนี้ แม้ที่นี่อากาศจะเลวร้ายอุณหภูมิที่สูงสุดขีดนั่นต่อให้เป็นผู้บำเพ็ญก็ไม่อยากจะทนอยู่ให้นานเกินไปแต่ก็นับว่าไม่ได้ไปตกอยู่ในดินแดนที่โหดร้ายสุดกู่นี่ทำให้สวีชิงแอบโล่งใจ เขาจึงเอาเรือศึกเวทของตัวเองออกมานั่งขัดสมาธิในนั้นขณะเดียวกับที่หลบหลีกอุณหภูมิสูงใน3วันนี้ก็จัดระเบียบผลเก็บเกี่ยวครั้งนี้ด้วย พลังบำเพ็ญของข้าจาก5วังสวรรค์ทะลวงถึง8วังสวรรค์วังสวรรค์วังที่9ก็ก่อตัวขึ้นมานิดหนึ่งแล้ว ตอนที่คงกำลังรบ9วังสวรรค์ก็สังหารผู้บำเพ็ญระดับปราณก่อกำเนิดช่วงต้นได้เรื่องนี้ตอนนี้ข้าก็น่าจะทำได้เช่นกันหากลงมืออย่างสุดกำลังในดวงตาสวีชิงฉายประกายวาววับ ผู้บำเพ็ญระดับปราณก่อกำเนิดทั่วไปต่อให้เป็นผู้ที่พลังบำเพ็ญลึกล้ำกว่าอีกเล็กน้อยก็ใช่ว่าข้าจะฆ่าไม่ได้ ต่อจากนี้ก็เหลือวังสวรรค์วังที่91 3วังนี้เท่านั้นทันทีที่เป็นวัตถุจริงทั้งหมดข้าก็สามารถลองทะลวงขั้น9สู่ระดับปราณก่อกำเนิด สวีชิงพึมพำนึกถึงผลเก็บเกี่ยวอื่นๆในใจเกิดระลอกคลื่นอารมณ์เล็กน้อย ผลมันคา 4,142 ลูก ตะเกียงแห่งชีวิต1ดวง วัตถุดิบหลอมอาวุธหลอมลูกกลอนที่แฝงด้วยท่วงทำนองสัตว์ต่างๆร่วมหุ้นมันคาสวรรค์ สวีชิงสูดลมหายใจลึกหลังจากจัดระเบียบผลเก็บเกี่ยวทั้งหมดก็พึงพอใจกับการเดินทางครั้งนี้เป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าชิงชิวเป็นอย่างไรบ้าง สวีชิงนึกย้อนถึงการส่งข้ามก่อนหน้านี้หลังจากครุ่นคิดครู่หนึ่งก็ค่อนข้างเป็นกังวลแต่ว่าสวีชิงรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแอคนที่สามารถรอดมาจากเสี้ยวหน้าเทพเจ้าลืมตาได้จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ดังนั้นคิดคิดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องกังวล ส่วนทางหนิงเหยียนทางนั้นเขาไม่เคยขบคิดมาก่อน ส่วนนายกอง สวีชิงรู้สึกว่าบางทีตัวเองตายไปแล้วนายกองก็น่าจะไม่ตายต่อให้เหลือเพียงแค่ศีรษะแต่ใช้เวลาไม่นานเท่าไรก็น่าจะกระโดดโลดเต้นได้ ช่างสิทธิ์พี่ทางนั้นแล้วเขามีวิธีกลับเขตปกครองเองสิ่งที่ข้าต้องทำตอนนี้คือรีบกลับไป สวีชิงก้มหน้ามองยันซ่อนอำพรางที่จื่อเสวียนวาดไว้บนร่าง ยันเหล่านี้เปลี่ยนไปมากจากสีแดงชาติในแรกเริ่มตอนนี้สีหมองหม่นลงไปมากกระทั่งว่าหากไม่ไปมองให้ละเอียดก็มองไม่ออกเลย เวลา3 เดือนยังไม่ถึงสวีชิงถอนหายใจแต่เขาก็เข้าใจได้อย่างไรเสียการปรากฏขึ้นของมันคาสวรรค์การปรากฏขึ้นของบุญกุศลและการผสานจากพลังฟ้าดินล้วนสามารถชำระล้างยันซ่อนอำพรางแผ่นนี้อย่างไร้รูปร่างได้ทั้งสิ้น ตอนนี้ยังเหลือได้เล็กน้อยเช่นนี้ก็ไม่ง่ายมากๆแล้ว ต้องรีบกลับไปให้เร็วที่สุดสวีชิงเงยหน้ามองไปยังฟ้าดินนอกเรือศึกเวทเขารู้ดีว่าเรื่องที่ทำที่เผ่าคลื่นศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้เรียกได้ว่าสถานฟ้าดิน และจะต้องทำให้เกิดการสืบค้นเป็นชุตามมาแน่นอน ตอนนี้แม้เขาจะอยู่ที่เขตปกครองผนึกสมุทรแต่ยันซ่อนอำพรางบนร่างใกล้จะหายไปนี่ทำให้ในใจสวีชิงเกิดความรู้สึกไม่สงบสุขขึ้นในใจในวังสวรรค์วังที่6สร้างความรู้สึกแบบนี้ให้เขาเช่นกัน ความรู้สึกไม่สงบสุขแบบนี้ทำให้สวีชิงขมวดคิ้วและเนื่องจากระยะห่างที่นี่และสภาพแวดล้อมยากจะใช้กระบี่สื่อเสียง ดังนั้นมือทั้งสองของเขาถึงประสานปางมือกดไปที่เรือศึกเวททำให้ความเร็วเรือศึกเวทเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลยิ่งเปลี่ยนมาโปร่งแสงซ่อนไปในท้องฟ้า ทำเรื่องพวกนี้เสร็จสวีชิงในใจก็สงบเล็กน้อยดวงตาทั้งสองหลับลงปรับสมดุลลมหายใจ เวลาผ่านไปอีก3 วันเช่นนี้เอง ยันซ่อนอำพรางเส้นสุดท้ายบนร่างสวีชิงหายไปแล้ว เสี้ยวขณะที่สลายไปข้างนอกเป็นราตรีมืดแม้แสงอาทิตย์จะลาลับแต่อุณหภูมิยังคงสูงเช่นเดิมคลื่นความร้อนตะลบวนอยู่นอกเรือศึกเวท สวีชิงลืมตาขึ้นช้าๆหลังจากก้มหน้าตรวจสอบร่างของตัวเองสีหน้าก็ฉายแววสงสัยครุ่นคิดพลางเดินออกไปนอกเรือ เพิ่งเดินออกมาไอร้อนก็ปะทะหน้าเหงื่อผุดขึ้นที่หน้าผากทันทีทั่วทั้งร่างชุ่มโชกด้วยเหงื่อแต่สวีชิงไม่สนใจเรื่องพวกนี้เขายืนอยู่บนหัวเรือทอดสายตามองรอบๆสีหน้าค่อยๆเคร่งเครียดขึ้น ดูไม่ชอบมาพากล ความรู้สึกไม่สงบในจิตใจข้าหลายวันนี้ไม่เพียงแต่ไม่หายไปกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในเสี้ยวพริบตาที่ยันซ่อนอำพรางไร้ผลก็แทบจะอกสั่นขวัญหาย สวีชิงสัมผัสวังสวรรค์วังที่6ในร่างสังเกตได้ว่าอสูรสมุทรบรรพกาลมันคาสวรรค์ในนั้นกำลังว่ายอย่างเร็วรี่ฉายความร้อนรนสีหน้าจึงย่ำแย่ขึ้นมา ลางสังหรณ์ของอสูรสมุทรบรรพกาลมันคาสวรรค์ไม่ได้ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกสวีชิงจำได้ว่าก่อนที่ตนกับนายกองจะออกเดินทางทำการใหญ่ก็เกิดสังหรณ์ขึ้นในเมืองหลวงเขตปกครองแล้ว จากนั้นก็มีความรู้สึกนี้อยู่ตลอดแต่กลับไม่รุนแรงเท่าใดนะแค่รางๆเท่านั้น แต่เสี้ยวพริบตาเมื่อครู่ความรู้สึกไม่สงบก็พุ่งเพิ่มขึ้นทันที สวีชิงเงยหน้าทอดสายตามองไปทางเมืองหลวงเขตปกครองจากที่นี่ไปถึงเขตปกครองผนึกสมุทรไม่ไกลแล้วความเร็วของเขาในตอนนี้ประมาณ1 เดือนเมื่อถึงเขตปกครองผนึกสมุทรก็จะสามารถใช้ค่ายกลส่งข้ามของเมืองได้ หากไม่ใช่เรือศึกเวทอาศัยความเร็วของตัวเองก็จะย่นระยะเวลาได้อีกเล็กน้อย10 วันสวีชิงพึมพำแล้วมองไปทางอื่น พื้นที่ของทะเลทรายผืนนี้กว้างใหญ่มากในสมองสวีชิงมีข้อมูลที่ได้รู้ในตอนฝึกฝนลับของผู้ครองกระบี่ปรากฏขึ้นมณฑลบังคับจำนวนล้วนเป็นทะเลทรายอุณหภูมิสูงไม่เหมาะกับเผ่ามนุษย์ ดังนั้นขั้วอำนาจเผ่ามนุษย์จึงน้อยมากแม้จะมีถงครองกระบี่แต่ก็อยู่พื้นที่ชุ่มชื้นกลางทะเลทรายที่ชายขอบไกลโพ้น หากเดินทางไปจะใช้เวลามากกว่าเดินทางไปเมืองหลวงเขตปกครอง สวีชิงรีตาหลังจากขบคิดก็ก้าวไปข้างหน้ามือขวายกขึ้นสะบัดเก็บเรือศึกเวทลงไปไม่ได้เหาะเหินไปยังขอบฟ้าแต่พุ่งตรงไปที่พื้นดิน ในเมื่อค่ายกลส่งข้ามอยู่ห่างไกลอีกทั้งความรู้สึกไม่สงบอกสั่นขวัญแขวนยังรุนแรงขนาดนี้ชิงจึงไม่คิดไปอย่างโง่ๆต่อหรือว่าเปลี่ยนเส้นทาง อย่างแรกเป็นการกระทำอันตรายอย่างหลังไม่มีความหมายเท่าไหร่ เขาเตรียมใช้วิธีใหม่ลองไปค่ายกลส่งข้ามของต่างเผ่า ที่นี่จะอย่างไรก็เป็นเขตปกครองผนึกสมุทรเป็นดินแดนของเผ่ามนุษย์เช่นนั้นเผ่าควันขจรที่อาศัยอยู่ที่นี่ตามหลักแล้วคงไม่กลั่นแกล้งจนเกินสมควร ด้วยความคิดเช่นนี้ความเร็วสวีชิงประตูมุ่งหน้าไปยังพื้นทะเลทราย จากการหาในยามที่อีกไม่นานฟ้าจะสว่างในที่สุดเขาก็หาเมืองของเผ่าควันขจรแห่งหนึ่งเจอในเสี้ยวพริบตาที่เข้าใกล้หมอกในเผ่าควันขจรพวยพุ่งจิตเทพไม่เป็นมิตรแต่ละทางจากเป้าหมายเขาเอาไว้ทันที สวีชิงไม่ลังเลใดๆทั้งสิ้นรีบเอากระบี่อาญาสิทธิ์ผู้ครองกระบี่ออกมาประสานมือเอ่ยอย่างมีมารยาท ข้าน้อยผู้ครองกระบี่กรมราชทัณฑ์เผ่ามนุษย์มีภารกิจสำคัญภารกิจกองทัพเร่งด่วนไม่อาจเสียเวลาจึงขอยืมค่ายกลส่งข้ามเผ่าควันขจรค่าใช้จ่ายทั้งหมดจ่ายให้ตามจำนวนบุญคุณนี้ข้าน้อยจะขอจำเอาไว้และรายงานวังครองกระบี่ให้บันทึกเอาไว้ขอเผ่าควันขจรได้โปรดอนุเคราะห์ จิตเทพที่แผ่ออกมาจากเมืองเผ่าควันขจรเหล่านั้นกวาดไปบนกระบี่อาญาสิทธิ์ในมือสวีชิงหลังจากนั้นครู่หนึ่งก็ตอบกลับมา รอก่อน สวีชิงก้มศีรษะอย่างนอบน้อมรอเงียบๆรอครั้งนี้รอทีเป็นชั่วยามกว่าสวีชิงมองท้องฟ้าที่สว่างแล้วถามอย่างนอบน้อมอีกครั้ง รอต่อไปเสียงของเผ่าควันขจรเย็นชา ไม่ทราบว่าต้องรอนานเท่าไรเวลาเร่งรีบนะข้าน้อยไม่กล้าเสียเวลาสวีชิงเอ่ยอย่างมีมารยาทอีกครั้ง ไม่รู้ สวีชิงได้ยินดังนั้นก็หันหลังกลับไม่รออีกต่อไปเคลื่อนไปข้างหน้าทะยานไปยังที่ไกลในใจเกิดความเย็นชาอีกฝ่ายจะปฏิเสธเขาก็ได้นี่เป็นเรื่องปกติหากปฏิเสธมาตรงๆเขาก็สามารถเข้าใจได้ แต่ให้ตนรอแบบนี้จะมากน้อยล้วนมีจิตคิดร้ายนิดๆแล้ว สวีชิงสูดลมหายใจลึกพลังบำเพ็ญประตูขึ้นทุกด้านโดยเฉพาะตะเกียงชีวิตปีกโลหิตกระพริบแสงสีแดงในร่างภายใต้การเพิ่มพลังความเร็วของเขาก็ประตูทันทีแปรเปลี่ยนเป็นรุ้งยาวทางหนึ่งเพียงพริบตาก็หายไปจากขอบฟ้า เวลาหมุนผ่าน6วันผ่านไป สวีชิงสำแดงตะเกียงปีกโลหิตวิญญาณทมิฬไม่เสียดายที่จะใช้พลังมหาศาล ในที่สุดเขาก็ย่นระยะเวลาได้4วันตอนนี้มาถึงยังพื้นที่ที่ใกล้กับเมืองหลวงเขตปกครองผนึกสมุทรแล้ว ความล้ำลึกของหลักฐานก็เผยออกมาให้เห็นใน6วันนี้สภาวะของเขาตอนนี้อยู่ในระดับสูงสุดมีเพียงสภาพจิตใจที่อยู่ในการระแวดระวังขั้นสูงเกิดความเหนื่อยล้าเล็กน้อยเท่านั้น ระหว่างนี้สวีชิงก็ขบคิดเหมือนกันว่าจะหาที่ซ่อนก่อนดีหรือไม่ดูว่าความไม่สงบมาจากที่ใดแต่ในตอนที่เกิดความคิดนี้ลางสังหรณ์วิถีสวรรค์ไม่ใช่แค่ไม่ลดลงความร้อนรนที่ส่งมาจากอสูรสมุทรบรรพกาลยิ่งหนักหน่วงขึ้น ตอนนี้ห่างจากชายแดนข้างหน้าเหลือเพียงอีกแค่หนึ่งชั่วยามเท่านั้นจิตใจของสวีชิงไม่ผ่อนคลายเลยแม้แต่น้อยความเร็วปะทุขึ้นอีกครั้งแต่ในตอนนี้เองที่สุดปลายสายตาของเขาเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ขวางเอาไว้อยู่ข้างหน้า สวมชุดฟางทั้งร่างใส่หมวกฟางกลิ่นอายเย็นเยียบ อีกแค่นิดเดียวเกือบจะปล่อยให้เจ้าหนีรอดไปได้แล้ว เสียงต่ำทุ้มแฝงไว้ด้วยจิตสังหารเข้มข้นดังก้องไปทั่วทุกทิศ
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก